ฝนตกนะครับป่านนี้ จะล่อง ม่วง150เส้นครับ โอ้ลมบนแห้ง ครับขอท่าจ้ะครับวันนี้ หลังจากฝนหยุดตกนะครับ สองห้องผ้าม่วง150เส้นครับที่เฮ็ดใหม่ ก็ได้เอามาทดลองแล้วครับ ถือลมมีอาการเอียงซ้ายนิดหน่อย ถ้าลงมากก็สิมีการปรับแก้ต่อไปครับ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ ครับสายงามตัวนี้ปีกแข็งครับ ถือลมแห้งมันสีทรายจักหน่อย ลมบนก็โอเคครับ ครับลมบนหมดแล้ว แล่นหาลมมาที่นี่ เฮ็ดปรับแก้อยู่4รอบครับยังติดลม ปรับแต่งเข้า ครับแล้วก็ปรับแต่งไอ้คันสนูครับ ครับว่าวปีกแข็งสิเป็นลักษณะนี้ครับ มันจะส่ายครับ มันก็ดึงก็กระชากใจก็จัง2 เมตรนะครับ ครับก็ถือว่าโอเคครับ ก็ถือว่า บ่ดีมากครับถือว่าผ่านครับ สายสนูก็ใช้เชือกดำครับ ขอนแก่นแหอวนครับ รัง12 ทับ6เซนครับ ลมบ่ค่อยนิ่งครับ เพราะเป็นตอนกลางเว็นครับ ลมจะค่อนข้างจะแปรปรวน สนู ขั้น130ใบ70ครับ ใบ70ก็มีหลายตัวโนนอยู่ครับก็พอฟังครับ คันสนูออกอ่อนจักหน่อยครับ บ่เฮ็ดแข็งครับ ประกับสนูบ่ใส่ครับ มันเพิ่มน้ำหนักครับเลยมัดเอาใส่ อกกลางครับ ฝนก็เริ่ม รินโปรยๆจักหน่อย จักหน่อยจะไปผูกแล้วครับบัดนี้ ผ้าฝนครับ เพราะว่าผ้าเป็นกระทะเทฟลอนนี่แหละครับ ครับสวัสดีครับ โอ้ตายแล้วตายแล้ว สายงามสะบัดหาง นี่ครับใส่หางมันงามจั่งซี้ล่ะ ยามว่าวมันส่ายมันงามครับ อ้าวเซาส่ายแล้ว โอ้ยลมแหมแปรปรวนให้มื้อนี้ เอา อาซัดขึ้นแล้ว โอ้เสียงสนูลั่นแล้ว มีหลายตัวโนดอยู่ดอก ฝนตกครับ ฝนตกแฮ่งซัดครับ บินผ่าฝน แฮ่งซัดขึ้นฝนตกเว้ย มันงึดแท้เนาะ